สวัสดีค่ะ ทีน่าพามาเก็บคะน้าเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ละเบิ่ง ทีน่าสิมาเอาตั้งแต่ยอดมันค่ะ เป็นแบบนี้นะคะเด้อ บ่ได้เข้ามาโดนแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมยามเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะเด้อ นี่จังเห็นนี่ค่ะ ทีน่าก็สิเอายอดนะคะ บอกว่าเอายอดคือเอายอดจริงๆ นี่แบบนี้
เอ้ย
เอายอดไม่เกินสามใบจ้า นี่นะคะ ตัดให้ดูค่ะ แบบนี้ เขาจะแข็งนะคะเด้อ เราไม่ต้องเกรงใจ เราจะเอาแต่ยอด ก็คือเรามาเอายอดมัน ฝั่งนี้ค่ะ เห็นไหมคะ โทษเด้อค่ะ กล้องมันก็สิเป็นแบบมัวๆ ไปแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ ทีน่าสิตัดให้เบิ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ จะเอาแต่แบบนี้ นี่ อันนี้เป็นแขนงนะคะเนี่ย เป็นแขนง แต่ยอดเขาจะสมบูรณ์มาก อันนี้จะอ่อนอยู่นิดนึง ทีน่าก็จะเก็บเอาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ถ้าเขาอ่อนแบบนี้เราก็จะเอาแต่แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเรามีเยอะเนาะ เราก็เลือกได้ นี่ค่ะ แบบนี้ อ่ะ ใส่ถุงไป มาดูค่ะ จะเอาให้ดู จะเอาให้ดูว่าแบบไหนที่เราต้องการคือแบบนี้ค่ะ นี่ ไม่ต้องเอาเกินสามใบ เอาสามใบมันก็แก่ อันนั้นมันจะเป็นต้นหัวผักกาดขาว นี่นะคะ นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ ยอดเขา อันนี้เป็นแขนงนะคะ เดี๋ยวทีน่าเอาให้ดู อ่อนๆ ค่ะ เราไม่ต้องเอาไอ้นี่มาก จะเอาแบบนี้ ใบแก่ๆ นะ เอาถิ่มเลย มันบ่แซ่บนะ ตัดให้เบิ่งจังซี่ค่ะ ไม่เกินนี้
โอเค
ถ้าเกินนั้นน่ะ มันไม่อร่อย เดี๋ยวเราพามาดูฝั่งนี้ค่ะ ทีน่าจะลุยเหยียบเลยนะ เพราะว่าทีน่าไม่มีที่ไป นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ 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 เป็นแบบนี้ค่ะ ก้านแบบนี้ค่ะ อย่างเงี้ยอร่อย สวยเลือกได้ เพราะว่าเขาเยอะ เราก็จะเอาแต่แบบท่อนเล็กๆ โชคดีที่ว่ามันมีหลายรุ่น ถ้าเป็นแต่คะน้าอย่างเดียวมันก็หมดไปแล้ว นี่เขาจะเกิดแซมมากับอย่างอื่น มันก็เลยทำให้คะน้าเราโตไม่เท่ากัน มันก็เลยได้เก็บตลอด คิดว่าจะได้เก็บถึงหน้า winter นู่นแหละ อันนี้ยอดไม่สวย ยอดไม่สวยเราก็เอาสองใบ ถ้ายอดไหนเข้าท่าเราก็เอาสามใบ นี่เห็นไหมคะ ฝั่งนี้ เนี่ย ทีน่าจะเหยียบมาเลยนะ เพราะว่าทีน่าไม่มีที่ไป นี่ค่ะ อันนี้ไม่สวยไม่เอา อันนี้โอเค อันไหนพอหักได้เราก็จะหัก อันไหนหักไม่ได้ เราก็จะไม่หัก เราก็จะใช้มีดเอา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแขนง แต่ว่าแขนงที่มันไม่สวยน่ะ ทีน่าก็เลยไม่อยากเอา ทีน่าก็จะเอาแต่ยอดแบบนี้ นี่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มนี้ นี่ค่ะ มาดูซิมีอะไร เห็นไหมคะ ยังมีอยู่ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ที่เราต้องการ เอาแต่ยอดๆ ไม่เกินสามใบนะคะเพื่อนๆ บางทีถ้าเขาแก่เกินไปเราก็จะเอาแต่แบบว่าสองอัน สองใบ เลือกเอาค่ะ เราเลือกได้เนาะ นี่ค่ะ แบบนี้ เก็บไปค่ะ จะพามาดูต้นนี้ เห็นอยู่ไกลๆอยู่ อันนี้สวยมาก ยอดแบบนี้ที่เราต้องการ เห็นไหมคะนี่ สวยสุดๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆนะ ป่าคะน้าเนี่ยเขาจะมีหลายรุ่น นี่ค่ะ อันนี้ เดี๋ยว ยอดอันนี้ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นแขนงนะคะ แต่ยอดสวย ทีน่าก็จะเอาแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แบบนี้ อันนี้ไม่สวยไม่เอา มาดูต้นนี้ ฝนมันตกมาแต่ว่ามันก็แกนๆอยู่เหมือนกันแหละ เห็นไหมคะ ยอดแบบนี้ก็เอาได้อย่างเงี้ย อะไรเนี่ยมันออกมาเป็นกุดๆ ดูสิ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ น่าจะเอาใบมันออก นี่ค่ะ แบบนี้ จะล่มค่ะ สิล่มแล้วค่ะ แขนง ใช่ ใช่ นี่นะคะ แขนงแบบนี้เราเอาไปผัด เอาแต่แขนงค่ะ แล้วก็หักเอาเลย แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบไหน เห็นไหม กำลังออกก็มี ว้าย ตายละ ตกใจเห็นไหมเนี่ย เพื่อนๆว่าทีน่าตกใจอะไรเห็นไหมเนี่ย ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย โอ้ย ไปให้ไกลๆเด้อ ตัวทากค่ะ ตัวทาก เรามาเก็บผักเขา จะให้ดูบริเวณนั่นคือฟาร์มนะคะ เราก็อาศัยว่าป่ามันรกขึ้นมาแบบนี้ เจ้าของฟาร์มก็จะไม่เห็นเรา แล้วก็เข้ามาแบบเงียบๆค่ะ เงียบๆ เงียบๆ เห็นไหมคะ รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นแกนๆ เป็นเพลี้ยหน่อยๆ ทีน่าไม่เอานะต้นเนี้ย ไม่เอาค่ะ ไม่เอา ส่วนอันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ ทีน่าก็จะเอาอันนี้ อันนี้ค่ะที่เป็นแขนงเห็นไหมคะ เราก็จะเอาแต่แบบนี้ นี่ แขนงที่หนึ่งแบบนี้ แขนงที่สองแบบนี้ อันที่สามค่ะ อันที่สาม แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แขนงอันไหนที่มันไม่สวยเราก็ไม่เอา แขนงสวยๆแบบนี้เราก็จะเอา เห็นไหมนี่ นี่ดู ดูค่ะดู นะคะ แบบนี้หนึ่ง ฝนก็ตกลงมาบ้าง แต่ว่าเขาก็จะแบบเป็นแกนๆบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ต้องดู อันไหนไม่สวย แม่ไม่เอา ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรกินมั่ง เมนูไหนก็ทำมาหมดแล้ว แบบนี้เป็นแขนง แขนงเราก็มันก็แข็งอยู่นะ แต่ทีน่าจะเอาแต่แบบนี้เห็นไหมคะนี่แบบนี้ มาดู โอเคค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเป็นแขนงแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะ ทีน่าก็จะตัดแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้ ก็จะเอาแต่ยอดๆของเขา นี่ค่ะ ดูอันนี้ได้ไหม อันนี้ก็ได้ นี่ทีน่าเอามีดมานะ นี่ค่ะ ผัดน้ำมันหอยเหรอ จริงๆ แล้วไม่ค่อยจะกินหรอกนะ ไอ้ผัดๆ เนี่ย ไม่ค่อยจะกินผักสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะลวกจิ้มค่ะ ผักนี่เยอะ เนี่ยได้กินตลอดปีเลยคะน้า ถือว่าโชคดี นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณค่ะ ให้ดูบรรยากาศ วันนี้เราก็พาเพื่อนมาเก็บด้วย เห็นไหม ถ่ายกันใหญ่เลย ฝั่งนั้นก็ใช่ ฝั่งนั้นก็ใช่ โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ จบท้ายด้วยก้านนี้ค่ะ ก้านนี้ โอเคค่ะ ให้ดูบรรยากาศ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ